ครับก็สวัสดีครับ สวัสดี นะครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆแล้วก็สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับ ทั้ง สองพันห้าร้อย นะครับ อ่า แล้วก็เพื่อนๆนะครับที่ติดตาม ช่อง YouTube ของผมมานะครับแล้วก็กัลยาณมิตร วันนี้มาทำความสะอาดที่ศาลนะครับเพราะว่า เมื่อช่วงปีใหม่มาเนี่ยเราไม่มีเวลา นะครับในที่การที่จะ มาทำความสะอาดเนาะ อ่า เพราะว่าช่วงตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ย ภารกิจนะครับกับงานที่รับผิดชอบเอาไว้ก็เยอะพอสมควร นะครับถ้าท่านใดที่ติดตามผมมาโดยตลอดก็จะได้เห็นเนาะหรือไปไล่ดูในทางช่อง YouTube นะครับ เพิ่งจะมีโอกาสว่างนะครับวันนี้ก็เลย มาทำความสะอาด นะครับเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับข้างในเนาะ ถือโอกาสตรงนี้นะครับ อ่าถ่ายทำเป็นคลิปวิดีโอ นะครับเอามาลง เพื่อที่จะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ อันนี้คือในบริเวณศาลเนาะ ผมเองก็ไม่ค่อยจะได้อยู่ที่ตรงนี้หรอกครับนานๆได้เข้ามาทีหนึ่งเนาะเพราะว่าอยู่ห่างไกลจากตรงนี้ไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโล นะครับแต่ผมเองก็ได้มาสร้างไว้เมื่อหลายปีที่ผ่านมาเนาะ อืม นะครับอันนี้คือศาลปู่ ที่อยู่ข้างใน ส่วนข้างๆนี้จะเป็น องค์แม่ตะเคียนนะครับ อ่าที่ เราไปนำมานะครับก็คือ ให้ แม่มาอยู่ตรงนี้เนื่องจากท่านก็อยากมาอยู่ที่นี่ด้วยกัน นะครับ สถานที่ตรงนี้เราสร้างเป็นสาธารณะนะครับ อ่าเป็นสาธารณะเนาะ เพราะว่า เราสร้างไว้ให้ชาวบ้าน ที่เคารพนับถือ และก็ศรัทธา นะครับได้กราบไหว้บูชากัน นะครับ อ่าหรือมาขอพรขอโชคขอลาภกันเนาะ ก็ หลายปีแล้วครับที่ เรามาทำตรงนี้กันไว้นะครับ อ่าเดี๋ยวพามาชมแม่ตะเคียน นะครับ ใน องค์นี้ก็เป็น เรือตะเคียนที่เขาคงจะ ขุดนะครับขุดเรือ นะครับก็ไม่สำเร็จดังเป้าหมายที่ตั้งใจไว้นะครับ อ่า ซึ่งมีร่องของการขุดนะครับ ทั้งหัวทั้งท้าย ซึ่งเราไม่รู้ว่านานเท่าไหร่นะครับ อ่าคนขุดก็อาจจะ ขุดทำเป็นเรือนะครับแต่ไม่สำเร็จ อาจจะด้วยเหตุประการชั้นใดเราไม่อาจจะไปรู้ได้นะครับมันคือ เรื่องของอดีตและเรื่องลี้ลับ นะครับที่เราเองก็ไม่ได้ ไม่น่าจะมีใครเกิดทันในช่วงนั้นนะครับ อ่ะ ดูกันนะครับชัดๆก็แล้วก็สถานที่ตรงนี้สร้างขึ้นด้วยทรัพย์ปัจจัย ไม่ใช่ของผู้ใดผู้หนึ่งนะครับ เจ้าของที่ถวายที่มา เราก็สร้างโดยเงินปัจจัยของชาวบ้านนะครับที่ร่วมกันสร้างหรือ ผู้คนที่มาขอพรขอโชคขอลาภนะครับ อ่าและประสบผลสำเร็จ นะครับให้เงินมาก็นำมาสร้างนะครับทำเป็น ศาลานะครับบ้างทำเป็น หลังคาบ้างนะครับ อ่า เพื่อถวายองค์แม่เพื่อกันฝนนะครับ ส่วนอันนี้คือชุดที่ ผู้คนชาวบ้านนะครับมาขอพรขอโชคขอลาภ แล้วก็สมปรารถนาก็ ซื้อชุดมาถวายองค์แม่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับเข้ามาชมแล้วกดติดตาม คลิปของผมเอาไว้หรือกดติดตามช่องเอาไว้นะครับ อ่าเวลาผมไปทำพิธีกรรมหรือมีสาระดีๆก็จะได้เก็บภาพมาแบ่งปันกันได้ชมเนาะ ภาพสวยๆงามๆนะครับ อาจใดที่พอมีสาระ นะครับกดถูกอกถูกใจกดแชร์กด subscribe สถานที่ตรงนี้อยู่ที่หมู่บ้านเทพประทานนะครับ ซอยหนึ่ง นะครับอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับ อ่า ส่วนผมเองก็อยู่ห่างจากตรงนี้ไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรนะครับ ขี่รถมาก็ประมาณสัก สองชั่วโมงครึ่งนะครับถึงสามชั่วโมงไปเรื่อยๆ นะครับอันนี้คือส่วนของชุด ที่นำมาถวายก็ เต็มไม้ไปแล้วครับเรายังไม่มีเวลาที่จะมาทำเพิ่มเติมอีกเนาะ ก็ ช่วงนี้เป็นใบไม้ร่วงนะครับ ตอนแรกกะว่าจะมากวาดทำความสะอาด นะครับแต่เนื่องจากว่าเป็นฤดูของ ใบยางที่ผลัดใบนะครับ อ่าที่เห็นนี่แหละครับ ก็เลยเอาแค่พอที่จะ กวาดได้นะครับเพราะใบยังร่วงต้องรอให้ใบเนี่ย ร่วงให้หมดแล้วก็แตกใบขึ้นมาเราถึงจะมากวาดใบไม้กันอีกทีหนึ่งเนาะ อ่า นะครับป้องกันติดไฟ นะครับ เผื่อว่ามาจุดธูปจุดเทียนอะไรตรงนี้ นะครับก็มีพี่ๆน้องๆมีชาวบ้านนะครับที่อยู่ตรงนี้ นะครับเป็นผู้ดูแล ทุกวันพระทุกวันโกน นะครับก็ จะเอาข้าวปลาอาหารหรือเอาของมาวางมาไหว้นะครับเมื่อเช้าผมก็เก็บไปในส่วนหนึ่งเนาะ ทำความสะอาดไป นะครับ หากท่านได้ชมคลิปนี้แล้วหรือเข้ามาเจอ นะครับก็อยากจะมาไหว้อยากมาขอพร นะครับ ก็ตั้ง จี พี เอส มาเลยนะครับบ้านเทพประธาน ซอยหนึ่งอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ อ่าถ้าท่านใดติดตามในคลิปหรือติดตามในข่าว อ่าก็จะมีให้ท่านได้ชมกันอยู่พอสมควร นะครับหรือมากันง่ายนะครับเพราะที่นี่คนมากันเยอะ จัดงานบวงสรวงทุกปีนะครับในเดือนเมษานะทำบุญประจำปีประมาณกลางเดือนเมษา ช่วงวันที่ ยี่สิบประมาณนี้นะครับของทุกๆปี เราก็จะมีการนิมนต์พระพุทธคุณเจ้านะครับ อ่า ชาวบ้านก็จะมาทำบุญประจำปีนิมนต์พระคุณเจ้ามาเจริญพุทธมนต์ทำบุญตักบาตร นะครับ อ่า ถวายแด่ศาลองค์พ่อปู่จตุชัย ถวายแด่องค์แม่ตะเคียนทอง นะครับ อ่า อันนี้คือข้างในนะครับก็คือ จะเป็นตัวศาล นะครับหรือเป็น ศาลา ให้กับองค์แม่ตะเคียนทองแล้วก็องค์พ่อปู่ นะครับ ส่วนฝั่งโน้นนะครับจะเป็นศาลา เป็นเพิงพักนะครับสำหรับผู้ที่มาแล้วเผื่อฝนตก นะครับหรือร้อนก็นั่งพักกัน หรือเวลามีงานบุญ ประจำปีพระคุณเจ้าก็จะได้มานั่ง เจริญพุทธมนต์นะครับทำบุญตักบาตรกันอยู่ที่ศาลาตรงนี้นะครับ อ่าอันนี้องค์พ่อปู่ศรีสุโธ นะครับ แล้วก็องค์แม่ นะครับที่สถานที่ตรงนี้ส่วนข้างๆตรงนี้เป็นคลองนะครับ อ่าเป็นคลองน้ำ ที่ออกมาจากอ่างฤาไนป่าใหญ่ข้างในนู้นแหละครับ เป็นคลองน้ำลึกครับน้ำไม่ค่อยจะแห้งมีน้ำทั้งปีนะครับ อ่าจริงเราลึกมากนะครับที่เราเห็นตรงนี้เนาะ ครับมาสร้างด้วยนิมิตจิตนะครับสร้างด้วย ปาฏิหาริย์นะครับที่ ชาวบ้านตั้งจิตอธิษฐานและเกิดเกิดขึ้นเราก็มาสร้างศาล แม่ตะเคียนมานิมิตเราก็ไป เจอมาก็นำมา ประดิษฐานไว้ณที่ตรงนี้นะครับ อ่า ส่วนทางที่เราเห็นหลังรถออกไปนู่นคือถนนนะครับ คือบ้าน ที่เราสร้างองค์พ่อปู่ปัญจนาคานคราช ตั้งไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำคลิปตรงนั้นอีกทีหนึ่งเพื่อแบ่งปัน ให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ ตอนแรกเราก็กะว่าจะสร้างตรงนี้แหละครับ อ่าในจุดบริเวณนี้นะครับ ตอนแรกก็คือ จะสร้างไว้ข้างคลอง นะครับ แต่สถานที่ ไม่เหมาะนะครับ เพราะว่า อนาคตข้างหน้าเราไม่รู้ว่าดินจะสะล้างลงไหม นะครับ แล้วก็กะว่าจะสร้างข้างหน้าตรงนี้ ก็ต้องตัดต้นยางอีกเยอะนะครับ เพราะว่า เนาะเป็นสวนยาง นะครับ ต้องตัดอีก หลายต้นตรงนี้ก็น่าจะตัดเป็นงานเลยครับ ก็เสียดายต้นยางนะครับ ก็เห็นใจผู้ที่เขาถวาย ที่สร้างตรงนี้มานะครับ พอดีมีชาวบ้านถวายที่ ให้นะครับ ข้างหน้าทางเข้ามา เนาะ อ่าเราก็เลยถือโอกาส เปลี่ยนจากสถานที่ตรงนี้ไปสร้างตรงปากทางนู้นมาแล้วกัน นะครับ ซึ่งก็หัน หน้าเข้ามาทางศาลนะครับ ศาลนี้ก็หันออกไปใส่ถนน นะครับ อ่า ก็ไม่ไกลกันนะครับ มองเห็นกันเนาะอีกอย่างหนึ่งน่าจะดีกว่า ข้างในเราไม่ต้องตัดต้นยางสองก็คือ ในส่วนของข้างใน มันจะไม่ค่อยมีคนเห็นเท่าไหร่ นะครับ สร้างปู่ไว้ข้างนอก นะครับ คนมาวิ่งรถผ่านมาถนนก็จะเจอ นะครับ กราบไหว้องค์ปู่เสร็จแล้วก็ สามารถที่จะเดินทางมาไหว้ที่ศาลได้นะครับ เพราะนั้นก็เลยถือโอกาสที่จะเอาตรงโน้นเลย นะครับ เป็นที่ประทับขององค์ปู่ นะครับ อ่า ก็อย่าลืมนะครับ หานักเสี่ยงโชค เนาะ อ่า ท่านที่ชอบเสี่ยงโชคหรือ ขอพรบุญบารมีขอหวยขอโชคขอลาภนะครับ เป็นแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะครับ ก็ มาขอโชคขอลาภกันได้นะครับ อ่า ไม่มีใครดูแลท่านมาท่านมีธูปเทียนติดไม้ติดมือมาบ้างก็ดีนะครับ เพราะว่าไม่มีคนเฝ้าบางทีก็อาจจะหมดนะครับ คนมาไหว้ก็หมด นะครับ ท่านติดไม้ติดมือมาบ้างก็ดีนะครับ ก็ด้วยความศักดิ์สิทธิ์นะครับขององค์ปู่ท่านด้วยความเชื่อของเรานะครับ อ่าด้วยความศรัทธาของพี่น้องชาวบ้าน นะครับ ก็ดูแลรักษากราบไหว้บูชากัน เป็นศาลประจำหมู่บ้านเป็นสาธารณะประจำหมู่บ้านนะครับ อ่า ทำบุญประจำปีทุกปีนะครับ บางปีก็มีพิธีกรรมบวงสรวงนะครับ ที่ตรงนี้เลยนะครับ อ่า ฝั่งนี้ก็จะเป็นศาลนะครับ ศาลเจ้าที่ศาล หน้าด่านนะครับ อ่า เราก็สร้างเอาไว้ โดยความเชื่อโดยความศรัทธาเนาะ อ่า ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาชม นะครับ ขอบคุณมากๆที่เข้ามา ติดตามคลิปผม นะครับ ในหลายๆคลิปที่ผ่านมา แล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามทั้ง สองพัน กว่าคนนะครับ อ่า ที่ติดตามมานะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ อ่า ในการที่เรา เก็บบางสิ่งบางอย่างที่มีสาระนะครับ มาฝากกันแบ่งปันกันได้ชม เวลาไปประกอบพิธีกรรมหรือเวลาทำงานอะไรก็แล้วแต่ที่พอจะได้ภาพเอามาลงไว้แบ่งปันกันชม นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่มาติดตามนะครับ ขอบคุณมากที่เข้ามาชมนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจกดแชร์แบ่งปันกันได้ชมนะครับ อ่า ครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ